ครับเป็นยังไงครับอำนาจเงินเราจะเห็นอำนาจเงินอีกครั้งหนึ่งครับก่อนเลือกตั้ง จะเห็นว่ามันแกร่งขนาดไหน ครับ วันนี้ ค่ำคืนวันนี้เนี่ยมันเป็นค่ำคืนที่อบอุ่นนะครับเพราะว่าพวกเราชาวจีนมากันอย่าง คับคั่งแล้วก็มา ให้เกียรติแสดงความยินดี คนจีนด้วยกันของเราซึ่งได้รับการ สถาปนาขึ้นมาเป็นนายกที่จะทำงานสานต่อ สมาคมเพื่อสังคมจังหวัดเชียงใหม่ แขกเหรื่อที่มาในวันนี้มากมาย เกือบห้าร้อยกว่าคนนะครับวันนี้ แสดงถึงความรักความสามัคคีความมีไมตรีจิตซึ่งกันและกัน วันนี้ผมจะขอแทรกรายการ อีกหนึ่งรายการก่อนที่เราจะแจกรางวัลใหญ่นะครับ เพราะว่า จากความเป็นมิตรสัมพันธ์อันดีงามนี้ นายกสมาคม ตระกูลหวางเชียงใหม่ของเรา เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย รุ่นพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งหมายถึงว่าจบมศสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งคุณภานุพงศ์ศักดาธรเจ้าของสถานที่แห่งนี้ก็จบรุ่นเดียวกัน วันนี้ ชมรม MC สิบสาม หรือว่าศิษย์เก่า สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็มาร่วมแสดงความยินดีกันด้วย และประสงค์ที่จะขอมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณสุจิตต์ ณ วิชัย ขอเรียนคุณสุจิตต์ ณ วิชัยขึ้นบนเวทีก่อนครับ และขอเรียนเชิญ ตัวแทนของ สมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนมงฟอร์ต รุ่น สองพันห้าร้อยสิบสาม และ คณะกรรมการทั้งหมดก็ได้นะครับขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันแสดง ความยินดีให้กับ ท่านสุจิตต์ ณ วิชัยนะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ ขอเรียนเชิญทั้งหมดเลยนะครับ ขอเรียนเชิญทั้งหมดเลยดีกว่าครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับที่ปรากฏตัวมาในงานเลี้ยงวันนี้ อันนี้เป็นการให้เกียรติเพื่อนร่วมรุ่นซึ่งเป็น ธรรมเนียมปฏิบัติของ MC สิบสาม นะครับ สมาชิก เอ็ม ซี สิบสาม หลายๆคนก็กระจายตัวอยู่ใน สมาคมจีนต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่เช่นกันนะครับ หลายๆคนก็มาในนามของของ ชาวจีนเช่นกันนะครับ แล้วนะครับ ท่านประธานรุ่นจะขอกล่าวแสดงความยินดีนะครับ
เรียน ท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เพื่อนๆ เอ็ม ซี หนึ่งสาม ที่รัก ทุกคนพร้อมทั้งครอบครัว วันนี้ สมาชิก เอ็ม ซี หนึ่งสาม มีความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่ง และเป็นที่สุดนะครับที่ได้ มาใน ฉลองเกียรติอันยิ่งใหญ่ของเพื่อนสุจิตใน ค่ำคืนนี้ สิ่งที่เห็นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขณะนี้ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่ง ที่ยิ่งใหญ่ และเหมาะสมสำหรับประธานคนนี้ที่สุดเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับพวกเราดีใจ นะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งดีใจที่เพื่อนได้รับเกียรติและจะได้แสดงความสามารถให้ประจักษ์ว่า เอ็ม ซี หนึ่งสาม พวกเรามีความสามารถขอขอบคุณทุกท่านครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงเวลาของการ มอบรางวัลนะครับ แต่สิ้นสุดจากการมอบรางวัล ทั้งหมดแล้วเนี่ยซึ่งรางวัลทั้งหมดมี สิบเจ็ด รางวัลนะครับ ก็จะ หลังจากนั้นเนี่ยมีเวลาเหลือสำหรับที่จะเราจะ entertain และร้องเพลงกันต่อ ผู้ใดประสงค์จะลองเวทีนะครับก็สามารถ มาบอกเพลงให้กับฝ่ายเครื่องเสียงให้เตรียมตัวได้นะครับ ตอนนี้ขอมอบเวทีให้กับผู้ที่จะมา ทำหน้าที่นะครับ ขอเรียนเชิญท่านตัวแทน